มาครับ พบกับผลงานเพลง Jingle Bell ในบทเพลงของเพลง Jingle Bell นะครับ เดี๋ยวครูจะพาท่องนะ มี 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 ซอล โด เร มี ฟา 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 มี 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 เร เร มี เร มี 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 ซอล โด เร มี ฟา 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 มี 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 ซอล ฟา เร โด ซอล มี เร โด ซอล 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 มี เร โด ลา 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 ฟา มี เร ที ซอล ซอล ฟา เร มี ซอล มี เร โด ลา ซอล ซอล มี เร โด ลา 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 ฟา มี เร ซอล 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 ลา ฟา มี โด มี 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 ซอล โด เร มี ฟา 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 มี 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 เร เร มี เร มี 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 ซอล โด เร มี ฟา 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 มี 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 ซอล ฟา เร โด ซอล มี เร โด ซอล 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 มี เร โด ลา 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 ฟา มี เร ที ซอล ซอล ฟา เร มี ซอล มี เร โด ซอล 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 มี เร โด ลา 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 ฟา มี เร ซอล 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 ลา ฟา เร โด มี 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 ซอล โด เร มี ฟา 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 มี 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 เร เร มี เร มี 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 ซอล โด เร มี ฟา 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 มี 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 ซอล ฟา เร โด มี มี ซอล ฟา เร โด มี มี ซอล ฟา เร โด